เย่ <laughs> โอเคครับโอ้ยโน่ครับโอ้ยโน่ พี่น้องเอ้ยดูครับ เลือดเลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับและก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้อุ๊ชิตับมากู้โลบอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมมากับอุปกรณ์คู่ใจของอุ๊ชิตับนี่ครับอิโงอิโง นะครับ อ่ะรอบสองหลังพี่น้อง ไม่รู้จะได้ปลาไม่รู้จะมีช็อตเด็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันไหม เดี๋ยวรอลุ้นติดตาม กับอุ๊ชิตับเอ้า อุ้ยเจอแจ็คพอตพี่น้องนี่นะครับทุ่น ทุ่นคนตกปลานะครับยังใช้ได้อยู่นะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวโยนไปข้างบน เอา ดูกันพี่น้องจะมีปลาอุ้ยปลา ขึ้นตัวหน้าต่อตาเลย นะครับ โอ้โห โอ้ อ๋อท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าครับ น้ำขึ้นมากเลยพี่น้อง นะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ โอ้ย มา นี่ครับใส่ตรงนี้หลังนึง ไม่มีตุ๊บไม่มีตับเลยพี่น้องเอ้ย หอย แต่หอยครับ มาดูหลังนี้ โอ้ยน้ำ เต็มเลยพี่น้อง ใส่ เพื่อมีลูกฟลุกพี่น้องอ๊บอ๊บ เพื่อจะมี เข้าแบบฟลุกฟลุกมั้ง เออมีหรอมั้งเงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โหมีแต่ปลาบูพี่น้องเอ้ย นะครับนู่นปลาบูตัวหนึ่ง อืม อ่าปลาบูเยอะมากครับที่นี่ครับ อืมพี่น้อง ปลาบู ดูตับจะเอาปลาบูออกก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ไม่ได้ปลาใหญ่ครับได้ ปลาบูเดี๋ยวจะเอาปลาบูออกนะครับ โอ้นั้นโผล่มาตีหัวแล้วพี่น้อง ปลาบูปลาบูค่อนข้างเยอะครับบ่อ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวจับดึงนี่ครับ ปลาบูครับพี่น้อง อ่า <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องครับปลาบูเยอะจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวอุชิตับก็จะ วางรอบคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะ แต่งรอบแล้วก็ขอจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้อู้พี่น้องปลาขึ้นปลามันอยู่ลึกครับ โอ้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 วันนี้ฉันได้ปลาบูแต่ไม่ใช่ปลาบูทองจะเป็นปลาบูที่มีลายค่อนข้างจะสะออน ตัวแค่นี้ก็คงจะกินอิ่มแน่นอนจะเอาไปทำอะไรกินดีก็คงจะย่างน้ำพริก กินกับผักต้มนะสิเย่เย่ <laughs> โอเคครับโอ้ยโอ้โน พี่น้องเอ้ยดูครับ เลือดเลย เออ โอ้ สุดท้ายฉันคงต้องแห้วสะเดวแป้วแป้วแป้วปลาบูมันหลุดจากมือไปตะกี้ ไม่รู้จะจับท่าไหนจับมันไม่อยู่สักทีมันสะบัดออกไป จนเลือดฉันมันออกซิบซิบ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยแห้ว ไปแล้วครับปลาบูนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ ไว้รอบหน้าครับเผื่อจะมีพวกปลาไซส์ใหญ่ๆมาติดมั่งนะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ แต่งรอบคืนก่อนพี่น้องเนาะนะครับเผื่อจะมีช็อตเด็ดใน โอกาสหน้าเราจะมากู้กันโอเคครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อุ๊ชิตับด้วยเด้อเพื่อนพี่น้องสวัสดีครับผม
วัดប្រពីព្រឹងក្លៀនវណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទនមាន ដែលខែនងយួចាយ។